สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ Dreamcatcher หรือว่าสาวๆ ดือแคนั่นเอง ในวันนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยฝันก็เป็นจริงแล้วนะครับวันนี้ที่รอคอยของทั้งดือแคและก็แฟนคลับเนี่ยในที่สุดนะครับความพยายามของพวกเธอก็มีความหมาย เพราะว่าวันนี้นะครับ Dreamcatcher นั้นสามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกจากรายการเพลงหรือว่า First Win มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เดบิวต์มาเกือบ 6 ปีเลยนะครับ และเพลงที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกมาให้กับสาวๆ Dreamcatcher ได้นั่นก็คือเพลงล่าสุดอย่าง MAISON นั่นเอง ซึ่งถ้วยรางวัลถ้วยแรกนี้ของสาวๆ Dreamcatcher นะครับก็สามารถคว้ามาได้จากรายการ Show Champion โดยระยะเวลาทั้งหมดนะครับที่สาวๆ Dreamcatcher เดบิวต์มานั้นก็คือประมาณ 5 ปี 3 เดือนแล้วก็ 7 วันนะครับเกือบๆ 6 ปีเนี่ยที่ทำงานกันมาอย่างหนักมากๆ และก็ตั้งใจมากๆ ทุกการ comeback ทุกผลงานเพลงของพวกเธอนะครับแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นกันมากๆ เพราะแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาในแต่ละ comeback นั้นเนี่ยก็เป็นเพลงที่ปังมากๆ แล้วก็มีทั้งความหมายที่ดี MV ที่สวยงามนะครับค่ายเนี่ยลงทุนให้มากๆเลย สาวๆทุกคนเนี่ยก็แสดง performance ต่างๆ ในแต่ละ comeback ออกมากันอย่างเต็มที่ แต่ว่าก็ชวดถ้วยรางวัลมาทุกครั้งเลยนะครับและในการ comeback ครั้งนี้นั้นเนี่ยกับเพลง MAISON นะครับที่มีทั้ง MV ที่สุดปัง เพลงที่สุดปังนะและก็สาวๆ Dreamcatcher นั้นเนี่ยก็ปังมากๆเลยแฟนๆเนี่ยรอคอยแล้วก็คาดหวังกันมากๆตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยเพลง comeback มานะครับว่านี่แหละ comeback ครั้งนี้จะต้องได้ First Win มาอย่างแน่นอน และในที่สุดนะครับวันนี้ก็ทำได้แล้ว หลังจากที่ได้มีข่าวออกมานะครับว่าสาวๆ Dreamcatcher สามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกมาได้แฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลย ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ Dreamcatcher กันเนี่ยมากมายเลยนะครับและหลายคนก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนาน ในที่สุดแล้วพวกเธอก็สามารถทำได้แฟนคลับบางคนนะครับก็บอกว่าใช้ระยะเวลานานมากเลยกับถ้วยรางวัลถ้วยนี้ แต่มันต้องคุ้มมากๆแน่นอน บางคนนี่ถึงกับบอกว่าร้องไห้ตามสาวๆเลยนะครับเพราะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี และเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆรู้เลยว่าสาวๆแต่ละคนนั้นเหนื่อยกันขนาดไหนกว่าจะมีวันนี้ได้ และนี่ถือว่าเป็นถ้วยการันตีแล้วว่าพวกเธอนั้นเนี่ยปังจริง ๆ หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้วยรางวัลถ้วยต่อไปก็จะต้องเข้ามาหาพวกเธออีกแน่นอน จากในรายการช่วง encore นะครับก็รู้ได้เลยว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะต้องดีใจกันมากๆ บางคนเนี่ยก็ร้องไห้ออกมานะครับแต่มันเป็นน้ำตาของความดีใจน้ำตาของความภูมิใจ พวกเธอนั้นเนี่ยต่อสู้กันมายาวนานมากๆ และก็พยายามอย่างหนักเลยเพื่อทำงานแต่ละงานเนี่ยออกมาให้ดีนะครับถ้วยรางวัลถ้วยนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ดีสุดๆเลยสำหรับสาวๆ Dreamcatcher เพราะว่าพวกเธอนั้นเนี่ย deserve ที่จะได้มันมาครอบครองมากๆนะครับไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่ว่าตั้งนานแล้วที่สมควรจะได้ แต่อุปสรรคต่างๆเนี่ยก็คอยขัดขวางไว้อยู่ตลอดเลย ในวันนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นมากๆ ปูทางเปิดทางมาอย่างดีมากๆ เพื่อให้ Dreamcatcher นั้นสามารถคว้าถ้วยรางวัลถ้วยนี้ไปได้ หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้สาวๆกันนะครับว่าจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลต่อไปได้ไหมแต่ที่แน่ๆนะครับในตอนนี้นั้นถ้วยแรกคือถ้วยที่สมมงมากๆแล้ว และถ้วยต่อๆไปนะครับก็คงไม่ยากแล้วก็ไม่เกินความสามารถของสาวๆ Dreamcatcher กันอย่างแน่นอน เพราะว่าวงนี้นะเขาปัง มากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนๆ Dreamcatcher คนไหนเนี่ยที่ได้รับรู้ข่าวสารนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรวมไปถึงมาร่วมแสดงความยินดีให้กับถ้วยรางวัลถ้วยแรกของ Dreamcatcher นะครับหลังจากที่เดบิวต์มานานเกือบๆ 6 ปีเลยมาร่วมอวยพรแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของสาวๆ Dreamcatcher กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆ Dreamcatcher ด้วยกับถ้วยรางวัลถ้วยนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับไว้มาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวของ Dreamcatcher แล้วก็ถ้วยรางวัลของพวกเธอให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ อันยอง